สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณ Kru NAN ทุกคนค่ะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยชุมชนของเราค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่นเคย กิจกรรมเสริมประสบการณ์เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆในชุมชน และความสำคัญของสถานที่ต่างๆในชุมชนนะคะ และ Kru NAN ก็จะพาเด็กๆไปสังเกตและจับคู่ภาพกับเงาผ่านกิจกรรมเกมการศึกษาที่มีชื่อเกมว่าเกมจับคู่ภาพกับเงาค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สถานที่ต่างๆในชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน โรงพยาบาล ตลาด สถานีตำรวจ บ้านภาษาอังกฤษ house บ้านเป็นที่อยู่อาศัย โรงเรียนภาษาอังกฤษ school โรงเรียนเอาไว้ให้คุณครูได้สอนหนังสือเพื่อให้ความรู้สำหรับเด็กๆค่ะ วัดภาษาอังกฤษ temple วัดเป็นที่ทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรมค่ะ ตลาดภาษาอังกฤษ market ตลาดเอาไว้ซื้อของแลกเปลี่ยนสินค้าค่ะ ในตลาดก็จะมีร้านค้าอยู่มากมายเลยนะคะ สถานีตำรวจ ภาษาอังกฤษ police station สถานีตำรวจนะคะ เอาไว้สำหรับโจร ขโมย ผู้ร้าย และเอาไว้คอยช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนค่ะ โรงพยาบาลภาษาอังกฤษ hospital โรงพยาบาลเอาไว้รักษาคนป่วย ใครเจ็บป่วย อย่าลืมไปโรงพยาบาลหาคุณหมอกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมไปแล้วเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ สถานที่ต่างๆในชุมชนของเด็กๆ ก็มีความสำคัญมากเลยนะคะ ในแต่ละชุมชน ดังนั้นสิ่งที่เด็กๆ จะช่วยกันดูแลรักษาได้ก็คือ เรื่องของความสะอาดค่ะ อย่างเช่น เมื่อเด็กๆ เห็นขยะ เด็กๆ สามารถที่จะไปเก็บขยะ แล้วไปทิ้งที่ถังขยะได้นะคะ เพื่อให้ชุมชนของเด็กๆมีความสะอาดอยู่เสมอค่ะ ก่อนจากกันวันนี้คุณ Kru NAN ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่คอยดูแลช่วยเหลือเด็กๆในการทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆที่น่ารักของคุณ Kru NAN อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองหมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ